วันนี้ผมอยู่กับแชมป์สนามนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่
คุณบาสสวัสดีครับ
ครับ
ต้องบอกว่า ISUZU One Make Race เนี่ยเอ่อ Explorer เป็นคนสนับสนุนเรื่องของระบบช่วงล่างใช่ไหมครับ
โชคอัพใช่ครับใช่ใช่ครับ
ในวันนี้ได้แชมป์ด้วย
วันนี้เข้าที่หนึ่ง
อ่าครับผมครั้งแรกเนี่ยใส่มาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วไปพัฒนาต่อ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
เรื่องของ feeling นะฮะใช่ไหมครับ ต้องถามก่อนว่าสนามเนี้ยเป็นยังไงเรื่อง feeling
มันมันดีขึ้นเรื่อยๆจากครั้งแรกที่เราไม่เคยขับเลย
อ่า ครับผม
เพราะว่าเราเพิ่งรับรถมาอะไรจากสนามแรกขึ้นมาน่ะ มันก็พัฒนามาเรื่อยๆเราก็ทำให้เวลาดีขึ้นเรื่อยๆต่อสนาม
ครับ อ่า
จบสนามที่แล้วเราก็เอาโช้คไป set up พัฒนาใหม่
อ่าไป set up กันใหม่อ่า set up กันใหม่
มาวันนี้มันก็ดีขึ้น
ครับผม แล้วแล้วอย่างสนามเนี้ยจบยังไงเราจบได้ที่หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับจบที่หนึ่งของสนาม
อะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับครับ
อยากรู้ว่าถ้าอยากจะให้ทาง Explorer เนี่ย set up เรื่องของโช้คอัพอีกอยากได้แบบไหน
อยากได้เพิ่มความ แข็งขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
เพิ่ม ให้มันยึดเกาะให้มันดีกว่านี้นิดนึงตอนนี้มันก็ดีแล้ว
อ่า อ่าอ่า
ดีแล้วแต่เราอยากได้ที่มันดีดีกว่านี้
พวก
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยคือข้อมูลจริงของนักแข่งนะครับที่
ครับ
เราไม่ได้บอกว่าโช้คเราจะดีที่สุด แต่เราเราบอกว่าเอ้ยเราพัฒนาเรื่อยๆ
ใช่ครับ ช่วยกันพัฒนา
ใช่ใช่ครับมันเป็นการพัฒนาร่วมระหว่างเอ่อนักแข่งเองนะครับว่า feeling ที่ใช้เนี่ยเป็นยังไง
ใช่ คนทำก็ไม่รู้หรอกว่าจะดีหรือไม่ดีมันต้องมาลองอยู่ในรถอยู่ในสนาม
ถูก ใช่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 ครับต้องบอกเลยว่าใครไม่อยู่หลังพวงมาลัยนักแข่งยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับต้องบอกก่อนอย่างนั้นเลย สนามหน้าจะเป็นยังไง
ใช่ครับต้องต้องติดตามดูครับ
อ่าสนามหน้าจะเป็นไง หลังจากวันนี้นะครับจบสนามนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเราจะนำรถกับ โช้คเองเนี่ยช่วงล่างเองเนี่ยไป set up อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันสนามหน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับทางทีมนักแข่งเองจะขับแล้วได้ยังไงนะครับความต้องการที่นักแข่งอยากให้เราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆต้องบอกก่อนเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับไม่ได้บอกว่าดีแล้วแล้วเราจะหยุด
ครับ ใช่ครับ ได้ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่เราจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากติดตาม
ผมก็อุ่นใจ
อ่า
อุ่นใจแล้วใช้โช้คในแบรนด์เนี้ยเพราะว่าพัฒนาได้ตลอด
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับผมยังไงก็ขอบคุณบาสไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ได้ครับครับ
แบทแมนประกอบแล้ว